ถึงสูงศักดิ์อัครฐานศักดิ์ปานใด ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าศรี ถึงฉลาดกาจกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน อันนักบวชขาดศีลสิ้นคุณค่า เหมือนดังป่าขาดไม้ไร้ความหมาย เกิดเป็นคนไร้ศีลธรรมน่าละอาย เหลือแต่กายเป็นซากผีที่เดินดิน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยก นำเสนอ สิบคำสอนของหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม แห่งวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังได้รับฟังทั้งสิบคำสอนของหลวงพ่อจรัญแล้ว ก็อาจจะเป็นประโยชน์และเปลี่ยนชีวิตของเราท่านให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นครับ คำสอนของหลวงพ่อในข้อที่หนึ่งท่านได้บอกเอาไว้ว่า จงอย่าได้หวั่นไหว จงทำใจให้ได้เมื่อมีความทุกข์ นั่นก็เพราะคนที่ทำใจได้นั้น นั่นก็เพราะมีสติคอยควบคุมใจได้ และถ้าผู้ใดได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยแล้ว จิตก็จะมีความมั่นคง ก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ สามารถทำใจได้ และจะไม่เสียใจ และไม่น้อยใจต่อบุคคลใดๆ และคนที่ทำใจได้นั่นแหละ จะได้รับผลดี มีสติเป็นอาวุธของตนตลอดไป สิบคำสอนเปลี่ยนชีวิตข้อที่สอง ความดีเป็นศัตรูของชีวิต ความดีต้องมีอุปสรรค เมื่อใดก็ตามที่เมื่อคนไม่ดีเข้ามาทำร้ายเรา เราก็จะได้ร้ายตอบ และแม้ว่าเขาจะไม่ดีมา ก็ขอให้เราจงใช้ความดีเข้าไปแก้ไขคนตระหนี่ และการแก้ไขกับคนที่มีความตระหนี่ก็ต้องให้ของที่ต้องใจเขา และถ้าจะแก้กับคนที่มักพูดจาเหลวไหล ก็จะต้องเอาความจริงใจไปสนทนาด้วย ข้อที่สาม ใครที่ตั้งใจทำความดี ก็จะได้ไปกังวลกับเรื่องปากของคน เพราะต่อให้เราทำดีขนาดไหน ถ้าหากไม่ถูกกับกิเลสของเขา เขาก็ไม่ชอบ ไม่เข้าใจ เขาก็ตำหนิ ดังนั้นแล้ว ไม่ว่าเราจะดีหรือเราจะชั่ว ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปากของเขา หรือการตัดสินใจของใคร เราจะดีหรือชั่วนั้น ขึ้นอยู่กับตัวเราเองทั้งหมด เพียงเรารู้ตัวเราเอง แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ข้อที่สี่ คนโบราณนั้นท่านมีคติที่ดี เวลาที่จะไปไหนมาไหน ท่านจะมีคติประจำใจอยู่ห้าข้อ คือ หนึ่ง นิ่งได้ สอง ทนได้ สาม รอได้ สี่ ช้าได้ และ ห้า ดีได้ เพราะในสมัยนี้นั้น คนโดยส่วนมากมักจะนิ่งปากไม่ค่อยได้ มักไม่คิดก่อนที่จะพูด ปากจึงไม่ดี ทนไม่ได้ อยู่ไม่ได้อีก รอก็ไม่ได้ ช้าก็ไม่ได้ โดยมากแล้วจึงเอาดีกันไม่ค่อยจะได้ ในยุคสมัยนี้นั้น สิ่งเหล่านี้มีความหมายและมีความสำคัญมาก แต่หลายๆคนก็ได้พากันหลงลืม ไม่ได้เก็บมาคิดนำมาใส่ใจอีกแล้ว ข้อที่ห้า ความอดทนเป็นสมบัติของนักต่อสู้ ความรู้เป็นสมบัติของนักปราชญ์ ความสามารถนั้นเป็นของนักประกอบกิจ และความสามารถทุกชนิดเป็นสมบัติของผู้ดี ข้อที่หก ชาวพุทธแท้ๆควรจะได้ดีมีสุขจากการนับถือศาสนาพุทธ ด้วยวิธีการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยอริยสัจสี่ ทุกข์นั้นเกิดแล้วก็หาสาเหตุของทุกข์ด้วยการกำหนดรู้และเข้าใจในความทุกข์ เมื่อมีความทุกข์ก็กำหนดว่าทุกข์หนอ แล้วก็พิจารณาด้วยสติ พิจารณาว่ามันทุกข์ตรงไหนหนอ บำเพ็ญจิตภาวนา จากนั้นสมาธิและปัญญาก็จะบอกกับเราว่าความทุกข์นี้เกิดขึ้นที่ตรงไหน ก็ต้องแก้ที่ตรงนั้น อย่าไปแก้ผิดจุด อย่าได้ไปให้ผีให้เจ้ามาแก้หรือเอาหมอดูมาแก้ มันไม่ถูกเรื่อง ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด สร้างบุญด้วยการใช้สติ ไม่ต้องใช้สตางค์ พวกเราหาแต่สตางค์ไม่หาสติกันเลย ข้อที่แปด วันไหนถูกด่ามาก วันนั้นเป็นมงคล วันไหนที่เราถูกป้อยอ ก็คือวันที่เขาจะล้วงไส้เรา โดยที่เราไม่รู้ตัว และหลงเชื่อ เราก็จะประมาท เราก็จะเสียท่า เสียทีต่อมารร้าย ถ้าเขามาป้อยอเรา ก็ขอให้ระวังให้ดีเสียก่อน เพราะเขาอาจจะไม่ได้รักเราจริงก็ได้ ข้อที่เก้า จงพอใจในชีวิตของตัวเอง โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับชีวิตของผู้อื่น ข้อความสุดท้ายในสคส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่หลวงพ่อจรัญเขียนไว้ก่อนที่ท่านจะละสังขาร และแม้ว่าวันนี้หลวงพ่อจรัญท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่ทว่าทุกคำสอนของท่านนั้นก็ยังมีคุณค่าและเป็นจริงอยู่เสมอครับ มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่สิบ คนเรานั้นจะทำอะไรได้ก็ช่วงมีชีวิตอยู่เท่านั้น เมื่อเสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถจะทำความดีหรือความชั่วได้ ฉะนั้นในช่วงที่มีชีวิตอยู่ ก็ควรที่จะทำความดีและใช้ชีวิตให้มีแก่นสารสาระ ทั้งจะต้องต่อสู้กับความไม่ดีไม่งามทั้งหลายที่มีอยู่รอบตัวของเราครับ และนี่ก็เป็นสิบคำสอนของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสุปฏิปันโนควรแก่การสักการะอีกท่านหนึ่ง ก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้นำเอาทั้งสิบคำสอนของหลวงพ่อนำไปพิจารณาด้วยกำลังของสติปัญญา เพื่อจะได้เปลี่ยนชีวิตของคุณให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าหากว่าชีวิตของท่านใดกำลังประสบพบเจอกับอุปสรรคปัญหา มีปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า และคุณต้องแบกปัญหาทุกอย่างโดยลำพัง ผมก็ขอนำเสนอเก้าข้อนี้ให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิด และอาจจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ในที่สุดครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าคุณจะต้องแบกปัญหาทุกอย่างโดยลำพัง ก็ขอให้จงจำเก้าข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจ เป็นเรื่องราวของคำสอนพ่อสอนลูก ในช่วงชีวิตที่ลำบากที่สุด คือช่วงที่ใกล้ความสำเร็จที่สุด ผู้เป็นแม่ได้เล่าให้พ่อฟังว่า ลูกของเรานั้นเบื่องานที่กำลังทำอยู่ แต่พ่ออยากให้ลูกลองอดทนทำดูอีกสักหน่อยดีไหมลูก พ่อว่าถ้าลูกทำต่อก็จะได้อะไรอีกมากมายจากการทำงานที่นี่ อย่างน้อยๆก็คือประสบการณ์ที่ไม่ต้องซื้อหามาด้วยเงิน ขอเพียงแค่ลูกใช้สมอง พละกำลัง และแนวทางที่ลูกได้ร่ำเรียนมา พ่อเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับลูกในอนาคต แต่หากลูกคิดว่าไม่ไหวจริงๆ ถ้าลูกอยากจะออกมาทำธุรกิจเล็กๆ พ่อก็จะให้การสนับสนุน ประสบการณ์ของที่นี่จะทำให้เมื่อวันหนึ่งเมื่อลูกได้เป็นเจ้าของกิจการ ลูกจะได้เข้าใจทั้งจุดยืนของลูกจ้างและนายจ้างด้วย สิ่งที่พ่ออยากจะบอก อยากจะแนะนำลูก มีอยู่ด้วยกันเก้าข้อ คือข้อที่หนึ่ง ต่อให้ลูกนั้นอยากจะได้เงินทองมากมายสักเพียงใด ก็ขอให้ลูกจงจำไว้ว่า ตระกูลของเรานั้น ไม่เคยโกงใครกิน เกียรติภูมินี้พ่ออยากให้ลูกรักษาไว้ และบอกต่อให้ลูกหลานในอนาคต ข้อที่สอง หากว่าลูกได้ตั้งใจ และทุ่มเทสุดกำลังความสามารถแล้ว จึงมีคุณสมบัติที่จะสามารถพูดได้ว่า ดวงไม่ดี หากยังไม่ได้ทุ่มเท ก็อย่าเอาแต่โทษให้เป็นเรื่องของดวง ข้อที่สาม อย่าได้ไปหวังพึ่งแต่เรื่องของดวงโชคลาภ หากว่าเราไม่ได้สร้างมา จะใช้เลขกลเรียกยังไง มันก็ไม่มีทางอยู่กับเราได้ ขอให้อิงความสามารถของตนเองดีกว่านะลูก ข้อที่สี่ อย่าเอาแต่หลบฝนอยู่ในบ้าน ให้ออกมาตวงน้ำฝน ใส่ตุ่มใส่โอ่ง เอาไว้ใช้บ้างก็ดี เพราะต่อให้จะเปียกฝนมอมแมม นั่นก็เป็นความสุขอีกชนิดหนึ่ง ก็ขอให้ลูกจำไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ไม่มีเรื่องใดที่เป็นความบังเอิญ เมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็อยู่กับมันอย่างเข้าใจและเป็นสุข ข้อที่ห้า การที่ลูกเลือกจะหนีปัญหา ไม่แน่เสมอไปว่าลูกจะหนีพ้น การที่ลูกเผชิญหน้ากับปัญหา ก็ไม่ได้แน่เสมอไปว่าจะเป็นเรื่องเลวร้าย ก็ขอให้ทุ่มเทนะลูก วันพรุ่งนี้คือวันที่สวยงาม ข้อที่หก จำไว้นะลูก ช่วงที่ลำบากที่สุดก็คือช่วงที่ใกล้ความสำเร็จที่สุด ข้อที่เจ็ด เมื่อใดก็ตาม หากลูกรู้สึกเหนื่อย ลูกต้องพยายามเดินต่อ เพราะทางเดินที่เหนื่อยนั้นเป็นทางเดินขึ้นสู่ที่สูง ข้อที่แปด การที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่เรื่องยาก มันยากตรงที่ต้องยืนหยัด การยืนหยัดเพียงชั่วครู่ชั่วยามนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่ยากก็คือการยืนหยัดให้ถึงที่สุด ข้อที่เก้า คู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดของคนเรานั้นไม่ใช่ใครอื่น นั่นคือความขี้เกียจ ก็ขอให้จำไว้นะลูก ไม่มีใครโชคดีโดยไม่ลงแรง ความโชคดีเกิดจากความตั้งใจ และที่พ่อมีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะความตั้งใจ ความโชคดีก็จึงได้มาเยือนพ่อ เชื่อว่าลูกนั้นก็จะต้องทำได้เช่นกัน เพราะในตัวของลูกมีเลือดของพ่ออยู่ครึ่งหนึ่ง ก็จบลงไปกับเก้าคำสอนพ่อสอนลูก ก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรม ข้อฉุกคิด คติเตือนใจในช่วงท้ายอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้ผมก็ขอนำเสนอ ยี่สิบห้า ข้อคิดประโยคเด็ด ที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่กำลังรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้ากับปัญหาต่างๆของชีวิต ก็หวังว่าบทความข้อคิดทั้ง ยี่สิบห้า ข้อนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่าน และช่วยทำให้ท่านนั้นได้ผ่อนคลายสบายใจขึ้นครับ ยี่สิบห้า ข้อคิดประโยคเด็ด ข้อที่หนึ่ง อย่าบอกว่าคนอื่นเป็นคนที่ทำให้เราทุกข์ ที่เราทุกข์เพราะคุณบำเพ็ญได้ไม่ดีต่างหาก ข้อที่สอง ที่เราทุกข์เพราะเรามัววิ่งหาสิ่งที่ผิดพลาด ข้อที่สาม อย่ารังแกคนจน อภิบาลคนรวย อย่าได้เห็นเงินเป็นทาส แท้จริงคุณต่างหากที่ตกเป็นทาสของเงิน ข้อสี่ พูดขำขันบ้าง หัดมองโลกในแง่บวกบ้าง ชีวิตจะได้เป็นสุขมากขึ้น ข้อห้า คุณควรที่จะควบคุมตนเองให้ดี อย่ามัวแต่ไปควบคุมคนอื่น ข้อที่หก หากคุณไม่หาทุกข์มาใส่ตัว ใครหน้าไหนจะทำให้คุณทุกข์ได้ ที่เราทุกข์ได้นั้นก็เพราะใจของเรานั่นแหละครับ เราจึงจะต้องวางให้ลง ปลงให้ได้ ข้อที่เจ็ด เราไม่จำเป็นที่จะต้องหันไปดูว่าใครด่าเรา เพราะเมื่อเวลาที่หมาบ้ากัด จำเป็นด้วยหรือที่จะต้องคลานไปกัดกับมันเพื่อแก้แค้น ข้อแปด คนที่สร้างโอกาสคือผู้กล้าหาญ คนที่รอโอกาสคือคนเขลา ฉะนั้นเราจึงไม่ควรนั่งรอโอกาส ข้อเก้า อย่าฆ่าเวลาด้วยการคิดถึงเรื่องราวและคนที่คุณไม่ชอบ ก็ขอให้จำไว้ว่าเวลาที่ผ่านไปทุกๆนาทีนั้นมีค่ากับคุณมาก ข้อที่สิบ จงรู้จักที่จะอดทนฟังเมื่อคนอื่นพูดอะไรกับคุณ อย่าเพิ่งด่วนสรุปในสิ่งที่เขาบอก และเรื่องที่เราอยากจะบอกกับเขา ต้องรู้จักเพิ่มเสริมในส่วนที่ขาดพร่อง ข้อสิบเอ็ด ในยามที่คุณมีความสุข คุณต้องบอกกับตัวเองว่า ความสุขนี้อยู่กับคุณไม่นานหรอก ในยามที่คุณมีความทุกข์ คุณก็ต้องรู้ว่า ความทุกข์นั้นก็จะอยู่กับคุณไม่นานเช่นกัน ข้อสิบสอง ทุกครั้งที่คุณบาดเจ็บ มันคือทางผ่านที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ผู้ที่เคยได้ครอบครองแล้วเท่านั้น จึงจะสามารถสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวด เมื่อต้องสูญเสียไป วันข้างหน้าคุณจะต้องรู้จักถนอมรักษาให้มากกว่าเก่า ข้อสิบสาม จงรู้ไว้ คนเป็นบ้ารักษาได้ ส่วนคนน้อยเนื้อต่ำใจไม่มีทางรักษาให้หายได้ ข้อที่สิบสี่ ความยากลำบากนั้นสร้างคุณให้เจริญ ขอให้รู้ไว้ว่า คนที่กล้าเผชิญหน้ากับความทุกข์ยาก ชีวิตของเขานั้นย่อมที่จะมีความกล้าแกร่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้อที่สิบห้า ต้องขอบคุณกับคนที่ชี้ข้อบกพร่องให้แก่คุณ นั่นก็เพราะคนที่กล้าบอกข้อบกพร่องของคุณออกมาตรงๆอย่างจริงใจนั้น เขาก็คือผู้อุปถัมภ์คุณอย่างแท้จริงครับ ข้อสิบหก อย่าได้โกหก เพราะแค่คำโกหกคำเดียว คุณอาจจะต้องหาคำโกหกอีกนับสิบคำมากลบเกลื่อน รู้อย่างนี้แล้วจะทำให้มันยุ่งยากไปทำไม ข้อสิบเจ็ด การแก้แค้นนั้นไม่ได้ช่วยสลายความอาฆาต แต่การให้อภัยต่างหากที่จะช่วยสลายมลายความแค้นเคือง และนี่ก็คือสัจธรรมความเป็นจริง ข้อที่สิบแปด อย่ามัวแต่คิดว่าตนเองเป็นคนที่โชคร้าย เพราะคนที่โชคร้ายและลำบากกว่าคุณนั้นมีอยู่อีกมากมาย ข้อสิบเก้า คำพูดเพียงหนึ่งคำสามารถทำร้ายคนได้ แต่การสร้างคนนั้นต้องใช้ร้อยพันวาจาคำพูด ฉะนั้นแล้วก็ต้องขอร้องท่านทั้งหลายว่า ในเวลาที่เราจะพูดอะไรออกไปนั้น ก็ขอให้มีความปราณีกันบ้าง ข้อที่ยี่สิบ สิ่งใดก็ตามที่คุณไม่อาจเป็นเจ้าของ เราก็มักจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่วิเศษเสมอ แต่แท้จริงแล้ว เพราะคุณรู้จักสิ่งนั้นน้อยเกินไป คุณมีเวลาอยู่กับสิ่งนั้นน้อยเกินไปต่างหาก หากว่าในวันหนึ่ง คุณได้รู้ได้เห็นอย่างแจ่มแจ้ง คุณจึงจะรู้ว่า มันก็ไม่ได้มีความวิเศษอะไรมากมาย อย่างที่เราได้คิดไว้ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด อย่าจ้องแต่จะเอาชนะ อย่าได้มุ่งแต่จะไปแข่งขันกับคนอื่น การที่เรามีลมหายใจอยู่ได้อีกวันหนึ่ง นั่นก็นับได้ว่าเป็นวาสนาของเรา ที่เราควรจะถนอมรักษาไว้ ในขณะที่เรานั้นร้องไห้ว่าไม่มีรองเท้าจะสวมใส่ แต่กับบางคนนั้นเขาไม่มีแม้แต่เท้าที่จะสวมใส่รองเท้า ข้อที่ยี่สิบสอง อย่าได้มีจิตใจคิดทำลายผู้อื่น แต่จะต้องรู้จักป้องกันตัวเองด้วยเช่นกัน นั่นก็เพราะสังคมสมัยนี้ทุรชนคนชั่วมีมาก ข้อที่ยี่สิบสาม คุณต้องให้อภัยต่อผู้อื่น ต่อให้เขาเหล่านั้นจะทำร้ายจะชั่วยังไง หรือแม้แต่เขาจะเคยทำร้ายคุณ เราก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยวางให้ได้ ชีวิตของเราจึงจะเป็นสุขได้ เพราะหากไม่ให้อภัยไม่โอบอุ้ม เราเองนั่นแหละที่จะเป็นคนทุกข์ ข้อที่ยี่สิบสี่ คุณต้องใช้จิตปกติในการดำเนินชีวิต อย่าได้ไปแสวงหาหรือไปฝืนบังคับจิตใจของใคร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีอะไรที่เป็นของของเราอย่างแท้จริง ต่อให้สามารถแย่งมาได้ ก็ไม่สามารถที่จะรักษาไว้ได้ตลอดกาลครับ จึงต้องรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมีชีวิตจึงจะมีความสุขครับ และมาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่ยี่สิบห้า สัจธรรมความจริงของโลกใบนี้นั้น ก็คือความทุกข์ มนุษย์ทุกคนเกิดมาก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ อย่างที่ไม่มีใครสามารถที่จะหลีกหนีไปได้ครับ ก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนี้ จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมผู้ฟัง ในการนำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับหลักการและแนวทางในการดำเนินชีวิต ทั้งต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงบังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ